จากกรณีพระแทงกันตายอยู่ในข่าว มันก็เป็นเรื่องทะเลาะวิวาทละโยม พระนี่ก็เฮ็ดมาจากคนนั่นละ ก็เป็นแค่สมมุติสงฆ์ อาตมาสิกล่าวถึงเหตุทะเลาะวิวาท ผู้เป็นเจ้าอาวาส เป็นใหญ่ในวัดนี่ ควรสิเฮ็ดแบบใด คันแม่นทางอาตมานี่ พระผิดกันมี แต่ว่าวิธีจัดการก็คือ ตั้งอธิกรณ์เกิดขึ้น เว้าง่ายๆก็คือโรงชำระความ ถามว่าผู้ใดผิด คันผิดแล้วก็ต้องกล่าวขอโทษผู้กรณี คันต่างฝ่ายต่างบ่ยอมกัน มีทางเดียวก็คือเชิญออก เพราะว่าบ่รับฟังผู้ที่เป็นใหญ่ในวัดนั้น แต่ว่าบางวัดนี่ พระทะเลาะกัน เจ้าอาวาสก็เสย องค์หนึ่งนี่ผิดกับอีกองค์หนึ่ง ไปบิณฑบาตก็เอาไปโพนทะนาในบ้าน พระองค์นั้นชั่วจังซั่น พระองค์นี่ชั่วจังซี่ อีกองค์หนึ่งก็เอาไปโพนทะนาคือกัน ทางแม่ออกของเจ้าของ ว่าองค์นั้นก็ชั่วคือกัน ผลสุดท้ายเป็นจั่งใดล่ะบาดที่นี่ ไทบ้านก็เสื่อมศรัทธา เขาเสื่อมศรัทธาผู้ที่ว่าเอาไปโพนทะนาเด้ บ่แม่นว่าชาวบ้านสิไปเสื่อมศรัทธาพระกรณีของผู้เว้า